สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการ สร้างชิปนะครับ และโปรแกรมชิปในรถ Subaru XV นะครับ ตัวนี้เป็นรถประมาณสักปี 2016-17 นะครับ ด้วยเครื่อง Vvdi Key Tool Max นะครับ ตอนนี้เป็นโจทย์ว่าลูกค้าต้องการทำดอกสำรอง ตัวนี้ดอกของลูกค้าเนี่ยจะเป็นชิป 4D 80 บิต Subaru นะครับ ไม่สามารถจะโคลนได้นะครับ ยังไม่มีเครื่องไหนโคลนได้ เราต้องทำการสร้างชิปและโปรแกรมเข้าไปที่รถ นะครับ เราไปดูวิธีกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ให้ลองเช็คชิปดูก่อนก็ได้ครับ เราใส่ดอกเข้าไปเช็คชิปนะครับ เห็นว่าเครื่องจะแจ้งว่าเป็นชิป 4D 82 Subaru นะครับ ไม่สามารถโคลนได้นะครับ เป็น 80 บิต นะครับ โคลนไม่ได้แล้วก็ เราจะไม่โคลนนะครับ เราจะสร้างชิปแทน แล้วไปโปรแกรมที่รถ นะครับ แล้วก็มาทำการสร้างชิป นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 80 บิตนะครับ เป็น 4D 80 บิต แล้วก็มาที่เมนู 70ถึง883 เพราะเรารู้ว่าเป็น ID 82 นะครับ จะเห็นว่าเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ Subaru 82G นะครับ 80 บิต เครื่องแจ้งให้เราใช้ ชิป XT27 นะครับ เราก็นำชิป XT27 นะครับ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไป generate ชิปขึ้นมานะครับ สร้าง ตัวชิปตัวนี้เราสร้างเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นชิปของ Subaru XV ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้โปรแกรมที่รถนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ดอกที่โปรแกรมเรียบร้อยอันนี้ดอก original นะครับ ไฟ immo ดับไปทันทีเลยนะครับ เราสังเกตไฟ immo จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ดอกตัวนี้ generate ชิปมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้โปรแกรม สังเกตพอบิด on ไฟ immo ตรงนี้ค้าง นะครับเพราะยังไม่โปรแกรม โอเค เรามาเริ่มด้วยการนำดอกที่เป็นใช้ได้ก่อนนะครับ ที่โปรแกรมแล้วบิด on ไว้ก่อน ไฟ immo ดับ โอเค ก็ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Vvdi Key Tool Max ต่อเชื่อมกับ Mini OBD นะครับ เราก็ย้อนกลับไปที่เมนู Mini OBD นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อกดเลือก ตอนนี้เราต่อไอตัว Mini OBD เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมืดนิดนึงมองไม่เห็น นะครับ ต่อ Mini OBD เรียบร้อยแล้ว เราก็ต่อกดเชื่อมต่อ นะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็ไปที่ EMO เขียนโปรแกรมนะครับ ไปเลือกเมนูของ Subaru นี่ Subaru นะครับ เลือกเป็นโมเดลเลยนะครับ Select from model ตัวนี้เป็น XV เป็น XV นะครับ เลือก XV ตัวนี้มันเป็นรุ่นปีตั้งแต่ 2013 ขึ้นมา เราเลือกเป็น non smart นะครับ ตัวนี้เป็นดอกกุญแจไขสตาร์ทธรรมดานะครับ เป็น non smart เครื่องจะมีฟังก์ชันอธิบายนะครับ ว่าการขั้นตอนการทำยังไง ถ้าอ่านเราจะใช้เมนู add key นะครับ สังเกตการ add key เนี่ย ถ้าแปลคร่าวๆ คือเราจะใส่ดอก original bit on หลังจากที่ดอกแรกโปรแกรมไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนดอกต่อไปเพื่อโปรแกรมนะครับ ภายใน 30 วินาที สามารถโปรแกรมได้สูงสุด4ดอก นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดเริ่มดำเนินการ ตัวเครื่องต้องต่อ Wi-Fi หรือเน็ตนะครับ หรือ Hotspot ก็มาที่เมนูตัวนี้ Add Key เลยนะครับ Add Key ง่ายๆเลยนะครับ มาที่ Add Key เครื่องบอกให้ Insert Original and Switch On แล้วก็ นำ Original ตัวนี้นะครับ ดอก Original เดิมเนี่ย Switch On Switch On ไว้นะครับ กดโอเค เครื่องบอกให้ Insert อันดอกถัดไปที่จะโปรแกรมนะครับ แล้วก็ bit on ภายใน 30 วินาที สังเกตถ้าตัวที่ bit on แล้วแล้วใช้ได้จะมีเสียงแตรดังนะครับ โอเค เรากดโอเคไปนะครับ แล้วเราก็ นำดอกออกนะครับ นำดอกถัดไป bit on สังเกตมีเสียงตึ๊ดนะครับ สังเกตมีเสียงตึ๊ดรับนะครับ กดโอเค สังเกต ดอก ตัวล่าสุดดอกที่ 4 เข้าไปแล้วในระบบนะครับ กดโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือดอกใหม่ที่ใส่เข้าไป ตอนนี้สตาร์ทได้เรียบร้อยนะครับ แต่เห็นว่าง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนการ โปรแกรมกุญแจนะครับ ในการสร้างชิปและโปรแกรมชิปเพิ่มใน Subaru XV นะครับ เห็นหลาย ๆ ท่านกลัวกันในรุ่นนี้นะครับ ก็เลยทำให้ดูนะครับ ด้วยเครื่อง Vvdi Key Tool Max แล้วก็ Mini OBD ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ไม่ต้องไปออกคีย์ลอดนะครับ add กุญแจเฉย ๆ ก็สามารถจะโปรแกรมกุญแจเข้าไปได้ง่าย ๆ เลย ส่วนรีโมทก็สร้างได้นะครับ สามารถจะสร้างรีโมทแล้วก็ลง manual ได้ แล้วพบกับวิดีโอดี ๆ ได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ